ดีวันหยุดเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ vlog วันหยุดกันนะคะทุกคน ก็คือหมวยลืมอัดคลิปตั้งแต่ ออกมานะคะ ก็ขอเริ่มคลิปบนรถเลยละกัน เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็ ไปหาพ่อแม่พี่แน็กกันนะคะ ทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ได้แวะไปรับพี่ดึงแล้วเรียบร้อย <laughs> แก้มแดงเลย นั่นแหละทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนทางด่วนนะคะกำลังเดินทางไปหาพ่อกับแม่ค่ะ เมื่อเช้า เช็คแล้วพ่อกับแม่ใกล้ถึงยังพี่แน็ก
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบ9 โมงแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย จะบอกว่าตอนนี้ คือรถในเมืองอ่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเขาน่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันซะเยอะ ถนนก็เลยโล่งนิดนึงนะคะ วันนี้ใช่ เดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนถึงแม่แล้วนะคะ
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดของพวกเราทั้ง 3 คนนะคะ ทั้งหมวย ทั้งพี่แน็กแล้วก็พี่หนึ่งเลยค่ะทุกคน
และโรงเรียน
ของหลานๆนะคะ ก็ได้ปิดเทอมแล้วเหมือนกันนะคะ แม่ก็เลยลงมาที่อยุธยานะคะก็เลยมองว่าตรงกับวันหยุดพอดีก็เลยไปหาแม่กันนะคะ
เรา
ทุกคน วันนี้โชคดีมากๆค่ะ เดินทางรถไม่ติดเลยนะคะ ทุกคนค่อนข้างโล่งเลยนะคะ ถนนวันนี้
ระหว่าง
ทางเราก็ได้ซื้อเสบียงตุนเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเราไม่ได้ทานอะไรกันเลยนะคะ ทุกคนก็แวะเซเว่นค่ะ แล้วก็ซื้อไส้กรอกมานั่งกินบนรถกันนะคะ เพื่อประหยัดเวลาด้วยค่ะทุกคน
กำลังรอพี่แน็กกับพี่หนึ่ง ตอนนี้ก็แวะปั๊มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป
จะไปสั่งก่อนปะ
Amazing Amazon กัน
หนูสั่งให้พี่หน่อยแล้ว
ทำไม
บาทแล้วให้สั่งพี่หนึ่งแต่ coffee ยังไม่หวานก็
เอ้า แล้วพี่ไม่ไปด้วยกันนะ
ไม่เอาตังค์ก็ขอฉีด ไม่รอ
ก็ไปเลยถ้างั้นก็ไปเลยเอาเลย black coffee เย็นไม่หวานเหรอ ของพี่หนึ่งเอาอะไรคะ
ชาไทย
หวานปกติเหรอคะ
ชาไทยหวานน้อย
หวานน้อย แวะ ปั๊มเพื่อที่จะซื้อกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะคะ
ว่าจระเข้ไล่
เดินทางกันต่อใกล้แล้วใกล้แล้วหุยเธอดูดิมีทุ่งนาแสนสวยให้ถ่ายว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเพื่อน อยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่อยุธยา
เหนื่อยยา ลิ้นเป็นไรอะ
เจอ
<laughs> ทุกคนเราก็อยู่ที่อยุธยานะคะ ตอนนี้
เคยมาส่งปู่ ตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
คือ feel แบบธรรมชาติมากเวอร์ดูดิ เออ ไรนาแดนนี้ อ่ะ แค่นี้พอ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เก็บบรรยากาศข้างทางมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะทุกคน เป็น feel คันนาทุ่งนานะคะเราก็จะมีต้นไม้ลายล้อมบนคันนานะคะทุกคน จะบอกว่า feel นี้ทำให้หมวยนึกย้อนไปถึงสมัยเด็กๆมากๆเลยนะคะ มันเป็น feel ต่างจังหวัดที่รู้สึกดีมากๆเลย
แล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็คือมาดูบ้านที่อยุธยากันนะคะ
เอาพ่อไปไหนอะ
มีความเป็นธรรมะมาก ธรรมชาติ
สวัสดีค่ะยามันก็เลียหมด
สวัสดีค่ะ
หมา
ถ้ายาม่วงอะได้ มันเลียได้ไอตัวนั้นอ่ะ
ไป
มาตามมาตามมา
ตักตักแตก
อยู่
ไม่เป็นไรข้ามีอาหารหมามาเส้นก่อนทำความรู้จักกันก่อน
ของนี้แหละที่พี่ว่ายน้ำเป็น
พี่หนึ่ง นี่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 สมุนเต็มเลย
แล้วมันจะมีไอปลาอะไรนะที่มันทิ่มทิ่มอ่ะ
ปลาปิรันย่า
ไม่ใช่
ปลาแขยง
ปลาแขยงอะทิ่ม
อุ้ยไม่ได้เลยนะปวด ปลาแขยงอะ
เยอะของให้ ปลาแขยงอะ
บ้านที่แม่อยู่น้ำท่วมหรือเปล่า
หืม ต้องดูมันท่วมเยอะท่วมน้อย ตรงนี้
โหไม่มีหรอกท่วมน้อยอยุธยา
ตรงนี้ไม่ท่วมเขาบอก
นี่พี่หนึ่งมาแล้ว พี่หนึ่งบอกต้องเส้นแล้ว พี่แน็กก็กำลังจะพาพวกเราไปทานข้าวนะคะ ก็คือพ่อกับแม่ขับรถมาอยู่ข้างหลังนะคะทุกคนตามมาติดๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใกล้จะถึงแล้ว อยู่ที่ไหนกันอยู่ที่รัก
อยู่แถวพุทธมณฑล
พุทธมณฑลนะคะ มาหาร้านทานข้าวกันอยู่เนาะ แต่ตอนนี้เหมือนอากาศจะครึ้มๆมันฝนจะตก
อืม
แต่ก็เริ่มหิวกันแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้ว อีก1 นาทีเที่ยงแล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้ถึงร้านอาหารแล้วนะคะทุกคน เนื่องจากว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดอะเนาะ คนมันจะเยอะนิดนึงนะ
ไม่เท่าไหร่หรอก
แต่ว่าที่จอดรถคือเต็มจึ้ง
มา
เดี๋ยวเราพ่อก่อน
เดี๋ยวรอก่อนหนูเข้าห้องน้ำมาละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกัน โหกลิ่นกุ้งเผาหอมโชยโยยเลยอะ
แต่วันนี้คงไม่มีกุ้งหรอกนะ <laughs> เอางบ
ไม่เป็นไร
ไม่ เอาปลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวสั่งปลาให้
แม่มาแล้ว
ใน
แม่กับพ่อแล้วก็เด็กๆนะคะ
ว่าที่ควร ตู้บาง
ใส่